สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวนี้ชีลองโทรไปถามสาวปานเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นน่ะเป็นจังใดแน่ โทรถามข่าวข่าวน้องสาวเนาะว่า เป็นจังใดแน่ หลังจากที่ไปเฮ็ดงานอยู่ อ่าเวียงจันทน์เนาะ ได้จักมื้อเลย สี่ห้ามื้อน่าจะได้ละมั้งเนาะ ประมาณนี้แหละสี่ห้ามื้อนี่แหละเนาะ ว่าเป็นจังใดแน่ตอนนี้ ตอนนี้นางเห็นนางออนเฟซนางออนอยู่เนาะ แต่ว่านางสิลงงานเลยเดี๋ยวลองถามเบิ่งก่อนถ้านางลงงานแล้วก็ คือจะบ่ได้ลมกันดนพี่น้องถามข่าวข่าวว่าเป็นจังใดแบบ การเฮ็ดงานครั้งแรกของเพิ่น <laughs> ในชีวิตไปเป็นลูกน้องเขาเนาะ ไป มาเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้นางออนอยู่ แต่สิลองโทรเบิ่ง บ่ฮู้ว่านางสิว่างหรือบ่เนาะ หรือว่านางอาบน้ำเนาะเพราะว่าได้ยินว่านางเข้างานประมาณเก้าโมง นี่แหละอันนี้ก็เก้าโมงเลย ยันบ่ว่างพี่น้อง <laughs> พี่น้องหลายคนก็ว่าคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเนาะไปบ่ได้พี่น้องเพราะอายุเพิ่นก็ยังน้อยสิบสี่นี่แหละ อายุเพิ่นประมาณสิบสี่เนาะแต่ว่าอีกอย่างเฮาก็บ่มีบัตรเฮาบ่มีญาติพี่น้อง อีกอย่างก็คนคือนางแบบกะเกอะกะกะอะนะ แบบเป็นคนบ่กล้า
อืม
ฮัลโหล
เนาะ อืม
เฮ็ดหยัง
นอน
ยังบ่ตื่นอยู่
อืม
เอ้าคือว่าเก้าโมงเฮ็ดงาน
กี่โมงแล้วตอนนี้
มันเก้าโมงแล้วได้
เก้าโมงครึ่ง
ฮะ
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่ง เป็นอะไรเฮ็ดงานฮะ
จาก จากพอดี
จาก <laughs> ว้าวอะไรของมึงจัก เมื่อยอยู่บ่หรือม่วน
คือคือสี่เลย
สภาพตอนของนางตอนนี้คือยังบ่ทันได้ตื่นพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เปิดกล้อง บ่ได้ลุกนะหรือลุกเก้าโมงครึ่งพู้นแล้วลงงานจักโมงซะใช่ว่าลงงานเก้าโมง
เอ้ยเขาต้องงานเก้าโมงลุกไปเชิญหน้าบักลงแล้ว
ป้าลุกเชยหน้าแล้วก็ลงน้ำบ่อาบ โพดเด้อ
อาบ แล้ว
ได้อยู่แล้วว่าเฮ็ดงานค่ะโอเคอยู่บ่
อืม
อืม
หนัก
ย่านว่า เฮ็ดงานบ่ได้
พวกปิ้งกุ้ง แล้วก็
เอออดเอาหะแล
พวกล้างหม้อ
หมู่คนบ้านเดียวกันก็หลายคนอยู่ก็อดเอาหะแหละบ่แม่นสิมีแต่โตผู้เดียว คันนอนเนี่ยก็ซ้ำนี้แหละสะยินบ่
เฮ็ดอยู่
สินอนต่อบ่
ฮะ
ฮะ
บ่แล้ว ลุกแล้ว
ลุกแหละ
ลุกลุก อืมเราตื่นนะหมู่ยังไม่ตื่น
มาตื่นนะหมู่ฉันตื่น <laughs> ยันว่าสินอนต่อเมื่อคืนเลิกจักโมงคืน บ่ เมื่อคืนนี้เลิกจักโมงเมื่อคืนนี่ฮะ
สิบโมง
เลิกสิบโมง บ่ได้โทรมาหาอีแม่นะ
ลูกค้าบ่หลายปานใด ลูกค้าหลายก็เกือบสิบเอ็ดโมงขึ้นมาก็สิบเอ็ดโมงเลย
อืมแล้วแต่บางมื้อตามอิงตามลูกค้าลูกค้าหลายก็อยู่ดึก
แค่
ลูกค้าน้อยก็
อืม
บ่ได้อยู่ดึก ว่ามันบ่ได้โทรมาหาอีแม่นะ
อืม
อืม
สิบเอ็ดโทรมาได้เมื่อวานนี้เรานอนฮะ เก้าโมงพู้น
ปอนอนฮอดสิบสองโมง เขาเขาบ่เว้านะนอนฮอดสิบสองโมง
ฮะ เก้าโมง
เออ อันนี้ก็เก้าโมงเลยลูกหาช่วยหน้าเตรียมโตวลงงานนะ ปีกแผนกมึงเฮ็ดหยัง
หมูยังไม่ตื่น
บ่ แผนกมึงเฮ็ดหยังแหน่แผนกมึงเฮ็ดหยังแหน่
ฮะ เราบอกว่า เราบอกว่า ให้เฮ็ดช่อยไปก่อนแล้วจั่งสิบอกงานเลาอะ
เออ แม่นหั้นแหละ กะว่าเป็นงานแล้วก็
งานอยู่
ว่ากะคันว่ากะว่าเป็นงานแล้วงานก็เริ่มหลายแล้วบัดนี้เจ้าจื้อจำหลายอย่างค่ะคือว่าหั้นแหละ
อืม
แรกๆนี่ก็เฮ็ดงานเบาไปก่อน พยายามจื้อเอาหั้นแหละยามเขาบอกก็ได้
ประมาณนั้นแหละ
มึงนอนกับไผ
ลงไปตอนเช้าก็ช่วยพวกพวก นอนเบิดทุกคนนี่แหละเฮ็ดงานนำกัน
ในห้องรวมฮะ
นอนในห้องเดียวกัน อืม
ปอจักคนนะ
จักคนนะแปดคน จักแหละ
ปอหลายอหลีจนบ่จื้อ
แปดคนนะ
แปดคน
เนาะ
ปอ
อืมเก้าคน
แปดเก้าคน ก็มีแต่ผู้หญิงละว่านอนนำกัน
หนึ่งสองสามสี่ หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนเก้าถึงแล้ว
อืม
หมดลูกหัวหน้าหมดเลย หมดหมด หมดลงแล้ว
ปลุกหมูลุก
ลงแดดบอกกันที่ว่า มือมือมันจะ
มึงคือบ่โทร
สวยแขกหยุ่งหยุ่ง
ว่า มึงก็โทรไปหาอีแม่แหน่แล้วก็คิดฮอดมึง
ฮะ
เห็นบ่
อีเบะเฮาโทรบ่ได้มีบ่ได้
เน็ตน่ะได้
ฮะ
บางคำมันสิบ่
โทรนี่กับบักเปาบ่ได้เปิดนี่
บางคำมันบ่เปิดนะคือให้มันลิ้นอยู่โทรศัพท์ก็ได้
ลิ้นก็แบบมันเข้าเบิ่งแล้วมันบ่ได้มีเปิดเน็ตขึ้นมันบ่ได้เปิดออนฮะ มันลิ้นแต่พวกนะพวก มันเข้าเฟซ
อืม ว่ามึงก็คันมีเวลาก็โทรหาละแน่ คือแบบ ก่อนสิไปเฮ็ดงานว่าสิหั้นนะตื่น เก้าโมงว่าสิคำว่าเก้าโมงครึ่งผู้ลงงานก็เก้าโมงสิโทรไปหาละแน่ จักนิดจักหน่อย
เออเออ
โอเค โอเค จะไปหาน่ะช่วยหน้าช่วยตาซะ ยินบ่
เออ
อืมอืมอืมอยู่ดีมีแฮง
เออเออ
ตั้งใจเฮ็ดงานหาเงิน ก็ได้ลมนำเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าพอได้อยู่แต่ว่า แรกๆก็งานก็จะยังบ่ หนักปานใดเนาะ งานก็เฮ็ดอิงตามอิงตามลูกค้านะลูกค้าหลายก็เลิกดึก ลูกค้าน้อยก็เลิกไวประมาณนี้นะ เพิ่นว่าพอได้อยู่ ก็อดเอาเนาะ นับมือใหญ่เลยก็ต้องแบบพึ่งพาตัวเองแน่และพึ่งพาแต่แม่ก็บ่ได้แล้วพี่น้องเพราะแม่ก็เฒ่านับมือเฒ่าลงเฒ่าลง <laughs> ก็ให้เพิ่นฝึกเฮ็ดเนาะคันผู้แลคันว่าสิให้เพิ่นไปไทยก็ให้เพิ่นฮู้เรียนงานแบบหนักแน่นกว่านี้ซะก่อนให้ฮู้ความหลายกว่านี้เนาะจังสิให้เพิ่นลงไทยหาเฮ็ดงานแถวนั้นเนาะพี่น้องให้ฮู้จักวิธีการใช้ชีวิตในการเป็นลูกจ้างเขาซะก่อนหั้นนะ ก็คืออันนี้นางก็เพิ่งจะครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นเนาะก็ให้เพิ่นเรียนเฮ็ดอันให้เพิ่นทดสอบหั้นนะทดสอบงานซะก่อน แต่เขาว่าโอเคแล้วบ่หรือจั่งใดก็เออจังหาทางเฮ็ดบัตรเนาะลงไทย <laughs> ยังกระเต็กบัดนี้พี่น้องก็บ่มีอยู่ประเทศไทยคันอยู่ลาวเขายังว่าเขาบ่ได้ใช้บัตรคันไปไทยแล้วโอ้ต้องใช้บัตรคิดคิดง้อแนวหนึ่งก็คันแม่นว่ามีเงินน่ะเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู แบบบัตรแรงงานก็ดีคือกันเนาะพี่น้องคันแบบว่าเฮ็ดอันเฮ็ดแต่บัตรสปอร์ตก็คิดง้อตอนที่ไปต่อไปต่อบัตรนี่แหละคิดง้อเนาะเพราะส่วนหลายตามข่าวก็เห็นเป็นมีแต่รถเกิดอุบัติเหตุหลายเนาะก็เป็นตาย้านเป็นห่วงน้องนำหั้นนะก็เลยให้เพิ่นเก่งกว่านี้ซะก่อนโอเคพี่น้องว่าสิเปิดกล้องเห็นหน้าเพิ่นกะเพิ่นบ่ให้เห็น <laughs> สภาพคันแม่นว่ายังบ่งามนี่แม่นบ่ให้เห็นหน้าเพิ่นเนาะ <laughs> โทรถามข่าวของเพิ่นจังสิโทรจอบอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่าเป็นจังใดแน่เนาะบ๊ายบายพี่น้อง